เดี๋ยวจะเดินออกไป
เกตยิงตัวนะเว้ยยิงตัวนะแรงปืนโคตรแรงอ่ะ เกตเกตเอาปืนอะไรมาเนี่ย
คิด
เอออย่างนั้นแหละไปไป
เบื่อจุงเบื่อจุง
ไม่เครื่อง
มา เร็วเปิดแล้วนะเกตเชิญครับ
เฮ้ย ทำไมแหลกจังวะ
ไม่แหลกเว้ยอัดคลิปแล้วเราไม่แหลกเว้ย
เชิญครับเปิดเลย
ทำไมมันแหลก
ผมตามอยู่ตามเดี๋ยวย่องทำไม
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
โอ้โอ้โอ้แหลกแหลกแหลกโอ้
วางแล้ว
ทำไมมันแหลกเป็นบางช่วงวะ
โอ้ยโอ้ยเอ
วางไปวางไปวางไป
ซื้อของมาแล้วไม่
Bomb has been planted.
แม่งเอ้ย
ไอ้อาร์ตมาในอาร์ต สับตัวกันนะ
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
อยู่ตรงตู้กดน้ำอ่ะ เย็ดเย็ดทำไมทำไมยิงกันหมดเลยวะทำไมตายอยู่คนเดียววะ
ไม่ใช่คนเดียวสามคน
ขึ้น L ขึ้น L ให้หมด
อ่า
L L L
อ่า อ่านึกว่าคนเดียว
L L L
ใครบุกวะ
สามดาวหมด
แจ็คเปิดดูแจ็ค
สกาวสกาวเข้าไปดิ
ได้เกม
ไปเลย
ก็เป็นอยากได้เกม แต่ไม่มีอะไร
เออ อีกตัวหนึ่งอยู่หน้าเอ เห็นละ
Bomb has been planted.
ลดละมันลดราคาก็ซื้อให้
อยู่กลาง
ไม่รู้
ไม่ได้ฆ่าใครเลย
ตอนนี้
เซ็งเซ็ง
กระจายกระจาย
เอดิเชื่อเรา
รู้สึกว่าจะชนะขาดลอยแต่
เดี๋ยวเปิดให้
โอ้ยเอ้ย
เวลากระจาย
L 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 ตัวหนึ่ง L ตัวหนึ่ง
ไม่เอา
โอ้ย อะไรอ่ะ
L ไม่เปิดไปไหนวะ
แล้วทำไมเอาไปเล่นตะเกียบแล้วผิดตรงไหนอ่ะ
วางเลยวางเลย
โอ้
Bomb has been planted.
อ้าวแท่นเอ้ยไม่ใช่เคาน์เตอร์
เอา
โอ้โห
วางไงวะ
ไม่เห็น
มันยิงถังอาร์ตระวังอาร์ต
อะไรแล้วก็เคลื่อนไปเต็มเลย
เออ
หลังหลังระวังหลัง
อาร์ต
ล่วงทั้งทีม
อาร์ตอาร์ตอาร์ต
Bomb defused.
อุ้ยยุงกัดอ่ะ
Mission fail.
เอไปเอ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 
ยุงมันกัดเมื่อวานแล้วคันจีเลย
แล้วถ้าไม่กำมันจะไม่คันด้วย
นัดเชิญเปิดครับ เชิญเปิดครับ
ใครเปิดวะ
เปิดครับผมตามผมรู้
เฮ้ <laughs> ยเมื่อกี้เรายืนยืนบนหัวไอ้อาร์ตเฉย
เปิดไปเลยยิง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  วางวางวาง
ลองหน้าเอหน้าเอมาแล้วหน้าเอเข้าแล้ว
อาร์ตอาร์ตไปดูหลังไหมอาร์ตไป
Bomb has been planted.
โอ้ย หลีชีพ ห้องกลาง
โอ้โหกลับจะไหลอยู่นะ
เอออ้าว
เอ้ากำโดนระเบิดอีก
อ้าว เกเกตเล่นไร
โอ้โดนระเบิดใจ
อยู่ดีดี ยืนไล่ระเบิดลึงก้า
เครียดเลย
เอต่อเอต่อเอต่อ
งั้นเราไปแอลนะ
เอต่อ มันก็บุกมาเป็นแถวเลยดิ
ทีมมันจะ work เว้ย ว่าเอลเอแล้วแบบไป L ทีมจะ work มาก
อะไรเวิร์ก
เปิดเลยครับเปิดเลยครับ มาระเบิดเข้าไปแล้วเปิด
นั่นแหละเปิด
เชิญ โอเค
รู้เรื่องครับ
รู้ระเบื้องแตกใช่ไหมน็อต
ใช่
กลางตัวหนึ่ง กลางหน้ากากรู้โอ้ยยิงไปดิเออ
อาร์ตระวัง L หลังอะ
หลัง L
จะดูแจ็คตาย
เออเหมือนกันแหละตายเลยเห็นไหมโอ้เกตจะพูดเลยวะฮะตายเลย แล้วมันพูดได้ถูกจังหวะด้วยนะ เราดูจะตายปุ๊บตายเลย
เอ้ ยเหลาเว้ยเหลาเว้ย
อ่ะยังไงสี่หนึ่งสี่หนึ่งห้ามบุกไปเลยไหม
โอ้ตานี้เครียดเลยว่ะ ตานี้เครียดเลยว่ะ ฆ่าใครไม่ได้เลย
ข้ามหลอกไปสิ
ขึ้น L ให้หมดเลย L L L
เออใช่ไม่หลักจริงๆอาร์ตพูดถูก
เหมือนฉันลง
เอ้ยอาร์ตพิมพ์ถูก เดี๋ยวเดี๋ยวมันผิดเดี๋ยวกูผิดอีก
<laughs> มันจะต้องมีใครเล่นมุก
เคาน์เตอร์
เออใช่ลูกโคตรดี
โอ้ย
โอ้โห โอ้โห
<laughs>
วิ่งไปหัวแตก โอ้ ตามทีละลายเลยอะดูดิ
มันยิงแล้วมันมีหัวใจอ่ะ
L L เยอะ
งงเลยอ่ะ
L เยอะ L
ต้องดูคนเก่งดูคนเก่ง
คนเก่งตาย
ดูคนเก่งตายดูคนเก่งตาย
หัวแตกด้วย หัวแตกตาย
เย้
เราหลัง
เอไปเอไป
คนเก่งตาย พูดดิคนเก่งตาย
โอ้ค่าสองตายห้าคิดดูดิ
เอไปเอเอ
ทำตานี้แดง
ค่าสี่ตายห้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเวเวลาสมมติเกมมันจะจบแล้วเรารู้ว่าเราชนะแน่นอนไอ้เกตออกกันนะเกตแล้วจะแคปรูปมันจะได้ดูเสมอสี่สี่
แก๊ปเปิดเลยแก๊ปแก๊ป
เป็นไงล่ะ
เรียบร้อยครับ เจอกันข้างนอกนะ
โอ้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอ้ยเอ้ยยัง
ยังอย่าเพิ่งยังยังมีสิทธิ์แพ้อยู่ยังมีสิทธิ์แพ้อยู่ถ้าแพ้แล้วล่ะอาร์ตเอ้ยหลังหลัง
ยังเดี๋ยวเพิ่ง <coughs> สองตัวเลย
คันถา
ไม่
เอใหม่เอใหม่เอใหม่
ไม่ใช่ ไม่ชอบคิดหัวใจเลยอะยิงแล้วมันมีเต็มข้างหน้าจอเลย
เอเวลากระโดดเวลากระโดดไปมุดมุด
เออ
มุดเข้าเคาน์เตอร์นะ
คอเตอร์
มุดเข้าเคาน์เตอร์เอเพราะมันมีซีไฟไม่ได้ซีไฟกดไม่โดนเนี่ยมาเดี๋ยวเป็นตัวอย่าง ฮึบ เข้ามาสิครับเห็นไหมเห็นไหมไม่โดนบอกแล้วเนี่ย คือไปดีนะฮะ โอ้ระเบิดโดนเจ็บอยู่ เฮ้ยหลอยดิ เออ
ตกใจน็อต
เฮ้ยไอ้เกตออกก่อนเกตเกตออกเลยเกต เราเอามันจะได้แคปดูสวยๆนั่นแหละ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเหลาเลยโอ้ย
Bomb has been planted.
อยู่ห้องไม้ว่ะ
ลงมาแล้วแจ็คตายใช่ไหม
ใครทักตะไคร้
เอ อไออาร์ตแคปแล้วส่งให้พี่ริว
Red team win.
อย่าบอกนะเซเว่น
เหลาเว้ย
<laughs>